ถามซื้อซะเอาเจ้าเอาใส่กำปั้นซ้ายหรือกำปั้นขวาตีคนหนึ่งหันปากแตกดังเสียงหนึ่ง
เขาตีกันเองตัว
โอ้ยปฏิเสธคือหลายกว่าเห็นเจ้าแลนเขาไปตีเขา
งั้นข่อยว่าเถียงหรอกข่อยเลยเป็นคนแรงเข้าไป
แล้วเขาไปคือสิว่าเขาตีกันสิ
เอ้าเขาล็อกข่อยไปจังสิข่อยสามารถสิตีเขาได้
ให้หรอก
ก็บักจ้อยแล้วบักดังสีแล้ว
พอล็อกแขนจะไว้
เออตีได้ดิ
ไม่แม่นแล้วกันล็อกไว้ก็ตีบ่ได้แล้ว
มองใหญ่มาหนายันจังได้ก็ใส่บุบโลเลยแม่
โอ้ ใส่ปากอยู่เลย
อืม
สมัครคือถือกอยู่
โอ้ยข่อยก็รับตาเนาะ
เออเออ
ท่านข่อยมื่นตาอยู่โอ้ยสมถะได้กินซ้ำกำปั้น
แม่นเจ้าเป็นคนสายตาดีเว้ย
พอมื่นตาขึ้นกำปั้นบักแท็กซี่มาอีกข่อยก็แงกหน้าลบโลด
แยกเลย
กำปั้นบักแท็กซี่กายบ้าข่อยถือดังบักจ้อยบักมันล็อกข่อยอยู่ทางหลังนั่น
เออ เออเออเออ
บักจ้อยเข้าใจว่าข่อยตีมันกูถีบอยู่ที่ตีได้จังไหนข่อยยังถือล็อกอยู่จัง
อืม แม่นแล้วที่บ่ได้เราขึ้นหลอกอยู่
บักไฟได้เก้าอี้มาอีกที่มาฟาดข่อยอีกก็เดี้ยงหลังบัก
โอ้สายตาดีเนาะเจ้าแนมเห็น
จ้อย บักจ้อยมันยังเข้าใจว่าข่อยเอาเก้าอี้ตีมันอีกตีจังไหนข่อยถือล็อกอยู่จังเสีย
โอ้ที่แท้เจ้าเวียงใส่ จักแล้วข้อยก็นึกว่ามันเจ้าเขาไปลุ่มเขาเว้ย
บ้าตีบอกตั้งในเจ้าหน่อยข่อยคนผู้เดียวที่ไปลุ่มเขาจังไหนเขาสี่คนที่ลุ่มข่อย
เฮ้ยว่าเดี๋ยวนี้อันอันสี่คนลุ่มเจ้าที่สนี่
อืม
เนี่ยเจ้าคือหลอดออกมาได้อยู่
ข่อยที่ซื้อดอก <laughs> คันมันผู้อื่นมีหมองยีบ่บุ
อันเจ้าคือเก่งแท้จัด
ลูกศิษย์หลวงปู่คูณโว้ย
โอ้สะโพกบ่แตกเนาะ
อืมแต่หันโน่
คือโน่อยู่
หลวงปู่เราบ่สำบาย
เสียงมันหลวงปู่แล้วมันสบายมันสบายหดเสียง แล้วเป็นยังจะบ่สบาย
รถเบนซ์พาเราลงถนนตะกี้แหละ
เอาไปลงถนนเห็นยัง
หลบมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เป็นยัง
มอเตอร์ไซค์หลบสามล้อ
สามล้อเป็นยัง
สามล้อหลบหลุม
เอาหลุมเป็นยัง
หลุมคือที่มันเป็นมองมา
เป็นเอา
ต่างคนต่างหลบมาเล่นเดียวกันเบรกกระทันหันรถเบนซ์แล้วคันที่สองก็ตามท้ายกันเดียว
เออ เออ
ลงเอ็ดเล่นแล้ว
โอ้จักพลิกเอา
ผู้ใดที่ไปนั่งนับมันบ่แม่นสนามแข่งรถอ่ะ เดี๋ยวเห็นจะไงทวนเลยเว้ย
อืม
คนนั่งนั่งกันไปบักหลายนึงไหม
เอออันนี้ไผ่ฟงลงให้รถทับบ่
บ่เป็นหยังจักคน
ไหนคือบ่ฟง
อ้าวสายรัดนิรภัยซอยได้เลยครับถ้าว่า
มอไซค์ลัดนี่ไว้ในซอยบ่
เออเออถ้าว่าบ่ใส่นี่จะฟงมาห้วย ถึงตายแล้วล่ะ
โอ
ขนาดเขาจะค่อยขับรถทัวร์ตำมามัวค่อยตาย
้ เป็นหยัง
วิ่งออกจากหนองคายมาตามสายมิตรภาพ
อ๋อเป็นโซเฟอร์
ออกมาจากเข้าปากข่อยหาวงาบงาบ
ไม่ โซเฟอร์รับเหรอ
จักเป็นอย่างบ่ทราบมันหาวงาบหาวเอ้ย
ตายแล้วเด้อบ้านนี้
ออกมาจักหน่อยข่อยบ่หูสึกตัว
เอา
คนก็เต็มรถทั่วสิหูทึกตัวบ่นอเอ่ย
ไม่สิตายหรือสิยังเนาะบ้าน
รถลงถนนแถวบ้านโน่นสะอาดเลย
นานไปว่าแล้ว
กำเวรข่อยเอ้ยไปเหยียบกระเทยขายแต
กูล่ะขายไก่ทางโพดกระเทยกระได
ง สะดุ้งขึ้นจังหูว่าคอยเจ็บปวด
นั่น
อยู่ทึ่งหลังคาป้อมตำรวจมือกำขวดกระทิงแดง
ว่าท่านได้กินเลยที่สันนี่
ลงบ่ได้มันเจ็บหลายคือหนาแข้ง
โอ้
มันหักออกแหลงแยงทั้งสองแข้งสองขา
สมน้ำหนาโซเฟอร์
ที่อื่นคนซอยกะยานเขาต่อยตีซ้ำ
ตีแล้วเห็นรถเขาลง
ย่านตำรวจมากำข้อเขาตะล่างคือว่า
โอ้ยเมาแล้วขับรถเว้ย
เลยกันใส่ตอดลงไปจากหลังคาตกมาถือขามามันหย่องก่อนซาจนอ่วม
สมน้ำหนาแน่โอ้ เราบ่ได้เว้าไทยจักเทื่อเว้าแต่ภาษาญี่ปุ่นเอาไปเอามาลืมภาษาไทยเว้าไทยบ่เป็นเลยแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
นี่น้องข่อยเสื้อเจ้าเนี่ยบาดนี่
คนจังข่อยมันตัวบ่เป็น
ข่อยสิได้จื้อไว้ว่าคนลักษณะนี้ตัวไผบ่เป็น ข่อยไปถามมากับตัวข่อยเองเลยนึงหัน อันอันอันไปอยู่พุ่นดนปานใด
สี่ปีครึ่งครับ
บ่ได้เว้าไทยจักเทื่อเลยบ่
เว้าตั้งแต่ญี่ปุ่นเท่าเดี๋ยวนี้นะครับ
เป็นที่น่าเห็นใจ ไปอยู่พุ่นสี่ปีบ่ได้เว้าไทยจักเทื่ออ้าวมันก็ลึงไปภาษาเอาเอาเด็กน้อยๆลอกลอกเอาไว้เบิ่งเอาเด็กน้อยๆเอาเอา
เอาไปใส่
เอาเอาเอามากรุงเทพนี่แหละเด็กน้อยอีสานบ้านเฮาล่ะบ่ต้องเอาไปญี่ปุ่นหรอกเพื่อพิสูจน์กันง่ายๆ
เอามา
ว่าเออ เราบ่ต้องเอามาโดน สี่เดือนบ่ต้องสี่ปี
สี่เดือน
เอากลับไปกรุงเอาเมืองอีสานบัดนี้
เออ
บอกไทยกรุงเทพแยะลืมภาษาอีสานเฮาเลย
โอ้ยเอามาแต่น้อยปานนั้นบ่ว่าแต่ลืมภาษาแล้วลืมหนทางเมื่อบ้านหมด
นั่นแล้วอันอันจะสิลบไปอีกบ่นี่
มาเลยเลยครับ
มาเลย
ครับ
บ่ต้องเสียใจเราสิลึงขึ้นอยู่
ลึงขึ้นก็หูว่าลึงขึ้นเทียสิได้ภาษาไทยขึ้นมาใส่เมื่อทุกคำต้องใส่เวลาทบทวนสี่ปีครึ่งคือเก่า
เจ้าว่าก็เขาดูดูในที่ไปได้ไปน้องกัน
ข่อยก็บ่อยากเสียงมาได้แล้วอย่ามันพาจูดมือหน้าดำเว้ย
เอ้าล่วง
ถ้าพอ
ฮะ
ย้ำมานี่ผมสิเว้าหนึ่งให้ฟัง
เออเว้าโลด
อย่าไปซ่าเล่าอ่อนถ้าเว้าลวงเว้าไหลนะ
เว้าไรอีหลีตินี่
ไอ้ท่านี่ก็ว่าเว้าหลาย
โพด
ประหยัดที่สุดเลยตัวนี้
ประหยัดแห้ง
ตามธรรมดาข่อยบ่ใครปากบ่ใครเว้าแล้วบ่เสียไปเบิ่งที่ละย่ำข่อยนอนหลับ
น่า
นอนหลับก็สิเว้ากับโพดได้คนแม่
ตั้งยุงบ่เลิกอีหลีเด้อเจ้านี่
เออเสริมเติมดีแต่แท้ตัวเพิ่นน่ะ
เศร้ายุงเด้อ อยู่ซื่อๆข่อยสิคุยกันให้ไม่แล้วมันทั่ว ยุงบ่เลิกหลาย
อย่าไปซ่าเล่าพอ
เออ
ผมสิเว้าให้ฟัง
เออเว้าโลด
มือผมกลับจากประเทศญี่ปุ่นมาเด้เป็นมือที่ผมดีใจที่สุดภายในสี่ปีที่ผ่านมา
เออ เอาดีใจเห็นหยัง
เอาสิได้กลับบ้านได้พอ
อืมบ้านอยู่ไส
บ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
อืมบ้านดอนหันอำเภอบ้านฝาง
ครับ ไปจองตั๋วเครื่องบินตัว
เอาจองอยู่ไส
จองอยู่ประเทศญี่ปุ่นตัวเนาะ
เออบ่นึกว่าเป็นจองอยู่ดอนเมืองนี้
บ้าที่มาฮอดบ้านเจ้าของแล้วยังสิไปเริ่มต้นขี่มาแต่ญี่ปุ่นอยู่เถอะบ่
นั่น
ปฏิบ่เว้านำดอกขีนหูแลงแงงแลงแงงอยู่
แม่นนี่ลีล่ะเว้าเป็นตอนเราเว้านำเลยเจ้าเว้าบ่คิดว่าอัน จองตั๋วอยู่ประเทศญี่ปุ่นฮอดขอนแก่น
เออ
ได้มือก็นั่งเครื่องมาไงมาพอ
เออมาเลย
ฮอดดอนเมืองกรุงเทพเปลี่ยนเครื่องหน่อยไปลงขอนแก่นเด้
เออ เอาไปลงขอนแก่นหมดสิบ่
ครับผม
คือบ่ลงบ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางบ้านเจ้าของหัน
ห่วยอำเภอบ้านฝางมันบ่มีสนามบินเด้พอ
เอาต้องลงสนามบินบ่แนวนี่
ห่วยเครื่องบินเด้บ่มันโคมลมโคมไฟพอสิลงกลางทุ่งนาได้เด้เดี๋ยวนี้
บ่จักเว้ย
โว้ยบ่แม่
คมลงคมไฟก็ล่องมาที่แล้วขั้นข้างก่อไฟเหลือแต่กลางเราไม่ขั้นกอเขาจะลากลงหัน มาฮอดบ้านแทนที่เสียหน้าลูกน้ำเมียมันท่อนกระดูกใส่ขวดโหลไปไว้วัดต้น
แม่น
ข่อยบ่ฮู้เว้ย
ลงสนามบินขอนแก่น
สนามบินเลย
เมียไปฮับที่พอหมองมันดีใจบาด
ดีใจ
แลนใส่เมียยังบอกภาษาญี่ปุ่นเลยครับ
จะมาจากไหนล่ะ
โอ้แม่อีปุย
แต่เมียเรียนไปหับผัวก็ยังใส่ภาษาญี่ปุ่นเว้ย
เว้าตอบมาจากไหน
โอ้ย บ่สามารถสิแปลภาษาไทยได้มันแค้นก้อนหัวเขาอ่อนน้ำ
หัวเนี่ย
นั่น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 เห็นบ่
มาซ่อมคักตายเลยเนาะ
อันอันอัน อันอาหารการกินในยุคประเทศญี่ปุ่นเฮ็ดจังได
ก็กินแต่อาหารญี่ปุ่นตัวพอ
ตลอดเลยบ่
ตลอดเลย
บ่แม่นเจ้าเรื่องอาหารญี่ปุ่นแล้วบ่ฮะนี่
โอ้ยจักลึงบ่ลึงแล้วอาหารบ้านเจากของมันสิต่อยปากได้บ่ปากพงเบิดอ่ะ
ปาด
ที่เหลียวเบิ่งซื่อๆก็แสบลิ้นแล้ว
เอ้ามันเผ็ดมันเข้มกว่ากันนี่ล่ะอันสิบ่ยากน้ำลูกน้ำเมียหาอยู่ให้กินบ่
เอากระยาน้ำเขาคือเก่าแล้วเขาเป็นแม่บ้าน
เออ
หน้าที่เขาเป็นบ่ล่ะ
อืม
เขาต้องสั่งซื้ออาหารจากประเทศญี่ปุ่นทุกอาทิตย์ตัวพอ
มันแล้วก็ส่งมาให้อยู่บ่ล่ะ
ส่งมาเขาส่งเงินไปก่อนนะเด้
ให้เนี่ยอันอันมีหยังในอาหารญี่ปุ่นที่เขาส่งมา
ซุปเห็ดกระด้าง ย่างน้ำตกสกเล็กงัวขัวเอียนเงียนบักเขือสมปลาหน่อยก้อยกระป๋อมออมโนขาบลาบปลาตอง
ยังบ่เลยหอดหมกแม่เป้งพุ่นโลด
บ่ต้องบ่ต้อง ลวกดอกกระเจียวก็บ่ต้องข่อยหูอยู่ว่าแค่นี้ก็หูว่าหากินยากพอแห้งแล้วคันเขาบ่ส่งมาให้อดอาหารเลยเพิ่นนี่
แล้วมันสิอึดที่เมืองไทย
โอ้ยเว้าหลายเจ้าน่ะมีบ่ปะตอง
โอ้ยมีหลายกว่านั้นซ้ำ
มีมึงสิบ่เป็นอาหารญี่ปุ่นที่
เขาก็เฮ็ดเอาตัวน่ะ
เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่
เพียงสิบ่เป็นปรุงไปนำเว้าภาษาญี่ปุ่นไปนำก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนั่นตัว เอียวอยู่กับปากกับเว้าโหนี่
บ่
เมื่อที่บ้านเฮาส่วนกันปั๊บไปกินข้าวปลาตัวปลามันบ่มีข้าวเด้ก็นึ่งไปแต่บ้านนี่เด้ล่ะ
เออ เอ้า บ่ได้ไปเอาอยู่ป่าบ่
บ้าที่ปลามันที่หนึ่งเขาไว้ถ่ายเจ้า
อืม
อ้าว
อืม
จะไปตอกแหงตัวอยู่หั่นเฮ็ดเอาแต่งเอาตัวพอ
เออ
อืม
อืมจังแล้วเว้ยนึกว่าฮอไปนึกว่าไปเอาอยู่ป่าอันอันอันตอนเขาไปจองตั๋วอยู่ประเทศญี่ปุ่นเขาว่าจังไดเหรอ
ไปถามเขาตัวเนาะ
ถามว่าจังได
あのすいません
あのすいません
あไทยไทยหรือว่าไทยอินเตอร์เนชั่นแนล日本語ไทยคอนแกนเก่นอิกุระตัว